สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ไล่ด้วยสองมือแม่ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอินทผลัมนะคะ อินทผลัมนี่หลังจากที่เราผสมเกสรได้ประมาณ3เดือน นะคะ3เดือนก็จะประมาณนี้ลูกของเขา อันนี้เป็นสายพันธุ์เพาะเมล็ดนะคะท่านผู้ชม ของที่สวน อันนี้ออกลูกปีที่2นะคะ เนี่ยลูกเขาจะใสนะคะท่านผู้ชม จะเลื่อมๆใสๆนะคะ เนี่ยเราแต่งลูกก็จะประมาณนี้
เอาอยู่ไหนนะครับ
เนี่ยค่ะ
ครับเอา ไว้ข้างหน้าเลยครับ ผมแม่อยู่บ้าน
เนี่ยค่ะ
ยังครับ ครับครับ
เนี่ยค่ะ ลูกของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ดกนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ ชื่อของเขาก็คือเหลืองละมุนนะคะสายพันธุ์เหลืองละมุน รูปทรงก็จะเรียวยาวนะคะ คล้ายๆลูกนาวาเดอร์หรืออเมดดาฮานนะคะลูกของเขา พอสุกก็จะเป็นสีเหลือง เหลืองใสๆนะคะท่านผู้ชมสายพันธุ์นี้ จะเป็นสายพันธุ์ที่ดกแล้วก็ออกลูกก่อนทุกสายพันธุ์นะคะสายพันธุ์นี้ เป็นรสชาติที่ เวลาเรากินเรามันจะได้ฟีลแบบ ฉ่ำน้ำนะคะ หวานละมุนเขาจะไม่ได้หวานแหลมเหมือนบาฮีเหลืองนะคะท่านผู้ชมเขาจะหวานละมุนนะคะสายพันธุ์นี้ นะคะปีนี้ออกทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 ทลายนะออกลูกปีที่2นี่7ทลาย นะคะ ลูกเขาดกนะคะอันนี้เราตัดออกทั้งตัดทั้งแต่ง เพื่อที่จะให้เขาลูกโตนะคะสายพันธุ์นี้ลูกโตอยู่ นะคะ เขาจะออกเป็นรุ่นๆนะคะท่านผู้ชม เนี่ย ขนาดเราแต่งลูกเขายังดกอยู่ ยังไม่เข้าเม็ดนะคะ ยังไม่เข้าเม็ดเนี่ย เริ่มแล้วค่ะเริ่มจะเข้าเม็ดแล้ว เดี๋ยวจะชิมให้ดู เดี๋ยวจะชิมแบบว่าเขียวๆนี้ให้ดูนะคะท่านผู้ชม เอาลูกนี้แล้วกัน เนี่ยค่ะ ลูกเขาจะเป็นแบบนี้เลย นะคะ ทานดิบๆอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ ไม่ฝาดนะคะท่านผู้ชม นะ มีรสเฝื่อนนิดๆแต่ว่าไม่ได้ฝาดนะคะอร่อย ชอบกินนะคะพันธุ์นี้ขนาดเขียวๆลูกเขาดกเยอะๆก็จะเด็ด ก็แต่งออกมาชิมนะคะมันเยอะเกินแล้วก็เอาเด็ดออก เป็นอินทผลัมเพาะเมล็ดไกลดีนะคะท่านผู้ชม ชื่อของเขาก็คือเหลืองละมุน นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ดกแล้วก็ออกลูกก่อนทุกสายพันธุ์นะคะ ติดลูกแล้วก็ติดลูกง่ายผสมเกสรง่ายสายพันธุ์เนี้ย ลูกที่ติดเยอะกว่านะคะ ผสมติดลูกง่าย บางสายพันธุ์จะผสมยากนะคะ สายพันธุ์นี้ติดลูกง่ายแล้วก็แข็งแรงทนทานแล้วก็ดก เขามีข้อดีเยอะแยะเลย ทานดิบก็ได้อร่อย ไม่ค่อยร่วงนะคะสายพันธุ์เนี้ย ถามว่ามีร่วงไหมมีนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ มีร่วงนิดหน่อยไม่ได้เยอะ อันนี้คือเหลืองละมุนนะคะ เขาจะสุกประมาณเดือนมิถุนายนนะคะท่านผู้ชมสายพันธุ์นี้จะสุกก่อนเพื่อน เขามีข้อดีเยอะเลยสายพันธุ์นี้ ลูกเขาใส ทรงเขาก็สวยนะคะทรงเขารูปทรงต้นลำต้น ออกลูกปีที่สองก็ดก นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
แอมเพิ่งนี้ เร็ว